สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงทักทายพร้อมกับคุณน้อยเลยนะคะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยที่1เรื่องปฐมนิเทศ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ เริ่มจากวันที่1ชื่อคุณครูประจำชั้น เด็กๆรู้จักชื่อคุณครูหรือยังคะ ถ้าใครรู้แล้วตอบเสียงดังๆเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ มีเด็กหลายคนตอบถูกค่ะ คุณครูชื่อ คุณครูกัลยา บุญประเทือง ชื่อเล่นคุณครูน้อยค่ะ จะคอยดูแลและสอนเด็กๆตลอดปีการศึกษา 2564 นะคะ อีกท่านหนึ่ง ชื่อคุณครูสายทอง โกพัตตาค่ะ เป็นคุณครูพี่เลี้ยงห้องอนุบาล 2/1 นะคะ ครูสายทองมีชื่อเล่นว่า ครูสายทอง จะคอยช่วยเหลือเด็กๆ ขณะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เด็กๆรู้จักชื่อคุณน้อยแล้ว คุณน้อยก็อยากรู้จักชื่อเด็กๆบ้างนะคะ ขอเด็กๆอนุบาล 2/1 แนะนำชื่อ นามสกุล ชื่อเล่น ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ วันที่2สัญลักษณ์ และของใช้ประจำตัวของเด็กๆ สัญลักษณ์ของห้องเรา เราใช้สัญลักษณ์เป็นตัวเลขนะคะ ให้เด็กๆจำตัวเลข เลขที่ของตัวเอง เลขที่ของหนูก็คือสัญลักษณ์ประจำตัวของหนูนั่นแหละ ของใช้ประจำตัวของเด็กๆมีแก้วน้ำ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดมือ ครูน้อยได้ทำสัญลักษณ์ไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ ส่วนที่นอน กระเป๋านักเรียน รองเท้า ขอท่านผู้ปกครองทำสัญลักษณ์ติดไว้ให้เด็กๆด้วยนะคะ ของใช้ของเด็กๆ เมื่อเด็กๆใช้แล้ว ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ วันที่3การปฏิบัติตนในการใช้ห้องน้ำ ห้องส้วม ทุกครั้งที่เด็กๆใช้ห้องส้วม เด็กๆต้องกดน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และล้างมือให้สะอาดก่อนออกจากห้องน้ำ เด็กๆควรสำรวจดูก่อนนะคะ ว่าหนูปิดก๊อกน้ำหรือยัง น่ารักทุกคนเลย ปิดก๊อกน้ำเรียบร้อยแล้ว วันที่4การเก็บของเล่นเข้าที่ ในห้องเรียนของเรา คุณครูจัดมุมประสบการณ์ไว้ให้เด็กๆ เช่น มุมบ้าน มุมบล็อก มุมวิทยาศาสตร์ มุมดนตรี มุมหนังสือ เมื่อเด็กๆเล่นแล้วต้องเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ไหนใครจะเก็บของเล่นเข้าที่เมื่อเล่นเสร็จยกมือหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ เยี่ยมเลย วันที่ 5 การปฏิบัติตนในการรับประทานอาหาร ก่อนรับประทานอาหาร เด็กๆต้องล้างมือก่อนนะคะ เด็กดีต้องรู้จักต่อแถวรับถาดอาหารนะคะ เมื่อได้รับถาดอาหารแล้ว เด็กๆต้องนั่งรอเพื่อนๆก่อน ถ้าได้รับถาดอาหารครบกันทุกคนแล้ว เด็กๆสวดมนต์ก่อนรับประทานอาหารพร้อมๆกันนะคะ ขณะรับประทานอาหารไม่เคี้ยวอาหารเสียงดัง หรือพูดคุยกันขณะรับประทานอาหาร เด็กๆเคี้ยวอาหารให้ละเอียดและรับประทานผักด้วยนะคะ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วเด็กรวบช้อนส้อม และยกถาดอาหารเก็บในภาชนะที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้หนูนะคะ เด็กๆเก็บถาดอาหารเรียบร้อยแล้วน่ารักมากค่ะ เก่งกันทุกคนเลย วันนี้หมดเวลาแล้วบ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ